ทุกวันพบกับรายการของช่อง Director Silapachai สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้ผมขอนำเอาบทความจากหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ ประจำวันพฤหัสบดีที่ 25 สิงหาคม 2565 เขียนโดยคุณผักกาดหอมมานำเสนอครับ หยุดปฏิบัติหน้าที่ ชัดขึ้นมาอีกนิดครับ วันนี้ 24 สิงหาคม ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญเสียงข้างมาก 5-4 มีมติให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาหยุดปฏิบัติหน้าที่นายกรัฐมนตรี หลังรับคำร้องการดำรงตำแหน่ง 8 ปีของพลเอกประยุทธ์ไว้พิจารณา พลเอกประยุทธ์ยังอยู่ในตำแหน่งนายกรัฐมนตรีจนกว่าศาลรัฐธรรมนูญจะวินิจฉัยว่า วาระ 8 ปีเริ่มนับตั้งแต่เมื่อไหร่ไปสิ้นสุดเมื่อไหร่ ระหว่างนี้จะต้องมีบุคคลมาทำหน้าที่รักษาการในตำแหน่งนายกรัฐมนตรี แล้วใครจะมาเป็นนายกรักษาการ ตามคำสั่งสำนักนายกรัฐมนตรีที่ 237/2563 เรื่องมอบหมายให้รองนายกรัฐมนตรีรักษาการแทนนายกรัฐมนตรี และปฏิบัติราชการแทนนายกรัฐมนตรีในกรณีรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีไม่อยู่หรือไม่อาจปฏิบัติราชการได้หรือไม่มีผู้ดำรงตำแหน่ง เรียงลำดับตามนี้ครับ 1. พลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณ 2. นายวิษณุเครืองาม 3. นายอนุทินชาญวีรกูล 4. นายจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์ 5. นายดอนปรมัตถ์วินัย 6. นายสุพัฒนพงษ์พันธ์มีเชา ฉะนั้นลุงป้อมจะรักษาการแทน หลังจากนี้ไม่รู้ไม่รู้ไม่ได้แล้วนะครับลุงป้อมต้องรู้ อย่างน้อยก็รู้ว่าเป็นรักษาการนายกแล้ว ก็ไม่ใช่ครั้งแรกครับลุงป้อมเคยทำหน้าที่แทนมาแล้ว ล่าสุดลุงตู่เดินทางไปร่วมประชุมสุดยอดอาเซียนสหรัฐสมัยพิเศษครั้งที่2ระหว่างวันที่ 12 ถึง 13 พฤษภาคมที่ผ่านมาณกรุงวอชิงตันสหรัฐอเมริกา ลุงป้อมก็รักษาการอยู่ 3-4 วัน แต่ครั้งนี้จะรักษาการนานกว่าที่ผ่านมา เป็นไปได้สูงครับว่าศาลรัฐธรรมนูญจะวินิจฉัยโดยใช้เวลาไม่นานนักไม่เกิน1 เดือน หาก 8 ปีจบวันที่ 23 สิงหาคม 2565 ก็คือจบ ต้องยอมรับคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญเป็นไปตามรัฐธรรมนูญมาตรา 211 วรรคท้าย คำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญให้เป็นเด็ดขาด มีผลผูกพันรัฐสภา คณะรัฐมนตรีศาลองค์กรอิสระและหน่วยงานของรัฐ ลุงป้อมก็รักษาการไป ขณะเดียวกันการหานายกรัฐมนตรีคนใหม่ก็ต้องดำเนินไปเช่นกัน จะใช้เวลาเท่าไหร่ใครจะมาก็ต้องจบช่วงต้นเดือนพฤศจิกายนเพื่อการประชุมเอเปกประเทศไทยจะได้มีนายกรัฐมนตรีที่มีอำนาจเต็มเป็นเจ้าภาพจัดการประชุม ต้องไม่ใช่นายกรักษาการ ศาลรัฐธรรมนูญสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่แล้วไงต่อ ระหว่างนี้ลุงตู่ยังประชุมคณะรัฐมนตรีได้ในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม แต่จะทำงานหรือตัดสินใจในฐานะนายกรัฐมนตรีไม่ได้ ก็ดำรงตำแหน่งนี้ไปจนกว่าศาลรัฐธรรมนูญจะมีคำวินิจฉัย หากศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยไปในอีกสองทางคือ นับจากวันประกาศใช้รัฐธรรมนูญฉบับ 2560 คือวันที่ 6 เมษายน 2560 วาระ 8 ปีจะไปสิ้นสุดในวันที่ 5 เมษายน 2568 และหากนับจากวันโปรดเกล้าเป็นนายกรัฐมนตรีวันที่ 9 มิถุนายน 2562 วาระ 8 ปีก็จะสิ้นสุดในวันที่ 8 มิถุนายน 2570 ทั้งสองทางนี้ลุงตู่จะกลับมาปฏิบัติหน้าที่นายกต่อไปจนมีการเลือกตั้งใหม่ช่วงกลางปีหน้า หลังจากนั้นจะได้เป็นนายกต่ออีกหรือไม่อยู่ที่ผลการเลือกตั้งและการจัดตั้งรัฐบาล หากศาลวินิจฉัยว่าจบที่ปี 2568 ก็ไม่เหมาะที่ลุงตู่จะเป็นนายกหลังเลือกตั้งเพราะอยู่ต่อไปได้ไม่เกิน 2 ปีเท่านั้น และไม่คิดว่าจะมีใครไปหาเสียงเพื่อเป็นนายกแค่ 2 ปี หากวินิจฉัยว่าจบในปี 2570 ดูไทม์ไลน์แล้วยังเป็นนายกจนครบวาระได้ แต่อย่างที่บอกอยู่ที่ผลการเลือกตั้งและการจัดตั้งรัฐบาล มาถึงประเด็นสำคัญ การที่ศาลรัฐธรรมนูญสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่ มีแนวโน้มว่าคำวินิจฉัยหลังจากนี้จะเป็นเช่นไร คำตอบคือจากสถิติหลายๆคดีที่ผ่านมาส่วนใหญ่ต้องพ้นจากตำแหน่งครับ เช่นกรณีของเทพไทยเสนพงศ์อดีตสสนครศรีธรรมราชพรรคประชาธิปัตย์ สำลีรักสุทธีอดีตสสมหาสารคามพรรคภูมิใจไทย ถ้ายึดบรรทัดฐานเดียวกันในศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองมีนับ10คดีครับที่ศาลสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่แล้วสอยทีหลังน้อยมากที่จะรอด แต่ก็มีกรณีศาลรัฐธรรมนูญรับคำร้องโดยไม่สั่งยุติการปฏิบัติหน้าที่แต่ถูกสอยในภายหลังเช่นกรณีศิระเจนจาคะอดีตสสกทมพรรคพลังประชารัฐ ฉะนั้นก็ยังไม่อาจสรุปได้ว่าลุงตู่ถูกสอยแน่ๆ รอฟังคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญออกมาอย่างไรก็ต้องเป็นไปตามนั้น ที่ต้องย้ำเพราะหากไม่เคารพอะไรกันเลยบ้านเมืองมีแต่จะวุ่นวาย แต่ตังหงิดตังหงิดตรงที่ดอนปรมัตถ์วินัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศพูดกับนักข่าวว่า ไม่ตกใจเพราะรับทราบเรื่องนี้จากสื่อล่วงหน้าหมดแล้ว ไม่ว่าจะออกมาในสถานการณ์แบบไหน และในที่ประชุมครม.เมื่อวันที่ 23 สิงหาคมก็มีการพูดคุยกันมีแจ้งให้ทราบว่าอะไรเป็นอะไรรู้ล่วงหน้าในมุมว่าเหตุการณ์จะเป็นอย่างไรทั้งอันดับแรกอันดับ2อันดับ3ไม่ทราบรู้ล่วงหน้าเรื่องอะไร แต่หากเป็นคำสั่งศาลรัฐธรรมนูญถือว่าเป็นปัญหาครับ คำสั่งศาลรัฐธรรมนูญคือคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญหากใครมาพูดว่ารู้ล่วงหน้าก็เท่ากับมีการแทรกแซงไม่เป็นผลดีต่อศาลรัฐธรรมนูญแน่นอน แต่หากสิ่งที่รู้ล่วงหน้านั้นเป็นแนวทางหรือสิ่งที่คาดการณ์ว่าจะเกิด 1 2 3 4 ก็ถือเป็นเรื่องธรรมดา ฉะนั้นในสถานการณ์ทางการเมืองที่เข้มข้นแบบนี้อย่าให้มีความสับสนเพิ่มเติมขึ้นมาเพราะมีคนพร้อมหยิบเอาไปเป็นชนวนจุดเชื้อความไม่พอใจอยู่แล้ว ครับ ปัดฝุ่นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีกันอีกครั้ง เพื่อไทยมี3คนสุดารัตน์เกยุราพันธ์ชัชชาติสิทธิพันธ์ชัยเกษมนิติสิริ ประชาธิปัตย์คืออภิสิทธิ์เวชชาชีวะ ภูมิใจไทยมีอนุทินชาญวีรกูล หากลุงตู่ไปนี่คือคนที่จะมา ส่วนนายกก๊อกสองอย่าไปไกลครับไม่คุ้มกับความวุ่นวายที่จะตามมา ศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆจากหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์เขียนโดยคุณผักกาดหอมมานำเสนอทุกวัน สวัสดีครับ สำหรับผู้ที่ชื่นชอบขนมไทยและขนมอบ ซึ่งเป็นงานโฮมเมด เน้นวัตถุดิบที่มีคุณภาพและเน้นความสะอาดทุกขั้นตอนในการผลิต รับประกันความอร่อยที่ไม่ทำลายสุขภาพ อร่อยทุกคำเพราะทำจากใจ สนใจติดต่อสอบถามและสั่งซื้อได้ที่ K-OM Studio โทร 091-853-4455 ส่งทั่วประเทศ